สุ 1.9 นะเกียร์ธรรมดาเป็น cab นะครับเป็น Space Cab 1.9 ตัว cab นะ เกียร์ธรรมดาปี 2021 นะครับราคาเริ่มต้น 309,000 อันนี้ก็เป็น Isuzu Highlander นะครับนานๆ Isuzu เข้ามาทีนะครับแล้วก็ยกสูงด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ OFFCAR อาคเนย์แคปิตอลนะครับกับวันนี้วันที่ 28 นะครับ มกราคมปี 69 นะก่อนเข้าไปรับชมรถนะครับก็ฝากกด ไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครอยากได้รถรุ่นไหนลองเมนดูนะครับถ้าเกิดว่ามีในล็อตนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราโทรมาคุยกันได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่หน้าช่องนะครับ อ่ะมาดูนะครับก่อนที่เราจะไป ส่งมอบกันนะครับก็จะมีการเนี่ยฮะมาตากแดดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายนอกภายในนะครับสปานะครับนี่คือถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบสกปรกมากก็ไม่ได้เอาเบาะมาฟอกข้างนอกนะครับ ก็มีการตากแดดนะก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ จะเค็มหรือไม่เค็มก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าก่อนส่งมอบก็จะแบบนี้นะแล้วก็เครื่องยนต์ก็จะเนียนๆกริบๆนะครับมีการขัด แล้วก็ มีการเคลือบนะครับขัดสีนะครับก็คือทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับของการฟอกเบาะอยู่แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีแดดนะครับก็จะเร็วหน่อยนะฮะ 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จได้นะครับนี่คือการสปานะครับก่อนส่งมอบทุกคันนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับน่าจะเสร็จเรียบร้อยวันนี้แดดดี นะฮะ อ่ะมาดูในส่วนของรถที่เป็นรถในโกดังบ้างนะครับที่เรามาขายนะครับในราคาที่ราคาทุนนะครับราคาต้นน้ำนะครับราคาที่เต็นท์ซื้อราคาที่ลานประมูลเขาสั่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งหมด608คันนะครับแต่ก็เหลือตอนนี้ไม่ถึง300ละนะฮะ ก็จะต้องหมดนะครับภายในไม่เหลือจริงๆไม่ถึง100คันนะครับเพราะว่าเดือนหน้าจะมาอีก400นะฮะ มาดูกลุ่มรถที่เรามีกันบ้างนะครับ กลุ่มรถที่เรามีนะฮะก็จะมีนี่ฮะแบบนี้ Camry นะครับ Camry ก็มีทั้งไฮบริดและไม่ไฮบริดนะครับแล้วก็ Altis นะครับตอนนี้ก็มีทั้งไฮบริด 1.8 ไฮบริดนะครับแล้วก็ 1.6G นะครับ รวมถึงนะครับมาทุกเดือนแหละนะสำหรับ Altis นะมามากมาน้อยแล้วแต่ล็อตนะครับ ล็อตนี้มี City ด้วยนะ Honda เนี่ยกับ Toyota เนี่ยผมตีไว้เลย Toyota มีมากกว่า 70% นะครับในต่อเดือนนะฮะ ส่วนใหญ่ Honda จะเข้ามาน้อย แล้วก็ Vios นะ Vios ช่วงนี้โปรโมชั่นดีด้วยนะครับ Vios นะ 200,000 ไปปลายถึง 300,000 ต้นๆนะครับกับปี 20 ที่ผมแจ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Camry พวกนี้นะ Altis อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ปี 20 นะครับปีต่ำๆเนี่ยก็มีมาบ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะครับ อ่ะมาด้านซ้ายของผมนะครับก็เป็น ตัวแคปนะ เกียร์ธรรมดาปี 2021 นะครับราคาเริ่มต้น 309,000 นะครับปี 21 นี่เขาขายกันอยู่ 400,000 กว่านะแต่เราขาย 309,000 แบบไม่บวกแวตนะครับแล้วก็ได้ลดเป็นลำดับ2นะเพราะว่าอาคเนย์แคปิตอลเนี่ยซื้อเงินสดมานะครับ ทำให้คุณได้เป็นมือ2ของแท้นะได้ลดราคาไม่มีแวตแล้วก็ค่าโอนเบาๆครับ 2,700 บาทหรือว่าสะดวกไปโอนเองก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ มา ส่วนนี่เกียร์ธรรมดาใช่ไหมสีเงินจะเป็นเกียร์ธรรมดาครับสีขาวจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเมื่อวานผมก็จองเกียร์ออโต้ไปคันหนึ่งนะครับ ราคาถ้าเป็น ราคาอยู่แถวแถว300,000กลางถึง300,000ปลายนะครับถ้าเกิดว่าเป็น4ประตูเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่400,000 300,000ปลายถึง400,000ประมาณ401,000นะครับ เมื่อวานผม จอง4ประตูออโต้ไปครับปี20นะครับราคา 414,000 จากราคา 434,000 นะครับเขามีโปรโมชั่น one price ให้และช่วงเวลานี้นะฮะในรถที่มีหลายๆคันนะครับอย่างมากกว่า 20 คันขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาจะมีโปรโมชั่นให้เขาเรียกว่า one price ABC ขายราคาเดียวกันเนี่ยรถที่ไม่เกรดไม่ชนเนี่ยก็จะขายราคาเดียวกันเลยนะครับก็เป็นไม่ได้ก็เลือก A หรือ B หรือ C ก็ได้จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะครับต่างๆเรื่องของทุนนะครับเลขไมล์ไม่เกี่ยวนะครับผมแจ้งก่อน มาอันนี้ก็เป็น Isuzu Highlander นะครับนานๆ Isuzu เข้ามาทีนะครับแล้วก็ยกสูงด้วยนะครับเกียร์ออโต้ปี 2020 ครับราคาเริ่มต้น 490,000 นะน่าจะหมดแล้วเหลือตอนนี้ 529,000 นะครับ 524,000 อ่ะ ปี 2020 นะเลขไมล์ก็ประมาณ 150,000 นะครับ 150,000 บวกลบนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่มีโปรครับมีด้วยกันแค่8คันนะครับ ก็เดี๋ยวเราอย่างคันนี้นะฮะ ก็ อาจจะไฟแนนซ์ได้นะครับ ไม่เก็บค่าจัดอะไรต่างๆนะครับ ก็จ่ายแค่ค่าประกันภัยอย่างเดียวนะครับและรถทุกคันนะครับภาษีจะไม่ขาด นี่ฮะภาษีจะต้องเป็นปัจจุบันเสมอนะครับอย่างนี้โอ้โหเลยปัจจุบันมาเยอะเลยนะนี่1 ธันวาคม 69เลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับแต่ว่าประกันและพรบจะขาดเสมอนะครับเพราะว่าตอนที่เราให้เช่าเนี่ยยังไม่หมดสัญญาเนี่ยเราจะใช้เป็นประกันกลุ่มของอาคเนย์แคปิตอลนะครับแล้วก็พรบกลุ่มด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อรถไปไม่ว่าจะเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์เนี่ยคุณต้องไปซื้อประกันเอาแล้วก็พรบครับประกันก็อยู่ราว10,000 กว่าบาทแล้วแต่ครับแล้วแต่ชั้นไหนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพรบก็ถ้าเป็นรถเก๋งก็646นะครับ646 บาทส่วนถ้าเป็นกระบะก็เป็น900 กว่าบาทนะครับ986หรือ968เนี่ยประมาณนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับประมาณนี้ถ้าเป็นกระบะนะสายเชิงพาณิชย์แบบนั้น ก็ตอนนี้ก็ในโกดังนี้ก็จะ ถามว่าแบบนี้โล่งไหมผมถือว่าโล่งนะแบบนี้ถือว่าโล่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเต็มทุกช่องทางนะครับเต็มทุกช่องนะช่องหนึ่งก็น่าจะ50คันได้มั้งสำหรับโกดังนี้นะแต่ถ้าโกดังบางนาช่องมัน30คันแต่ว่ามันได้หลายช่องนะ เป็น10ช่องเลยอ่ะมานะครับ มีรุ่นหนึ่งที่ผม ลงหลายคลิปแล้วนะครับ สำหรับ Isuzu 1.9 ฮะเกียร์ธรรมดาเป็น cab นะครับเป็น Space Cab 1.9 เกียร์ธรรมดา6เกียร์แล้วนะครับปี 2020 นะ อันนี้มาทั้งหมด 17 คันนะครับผมบอกทุกคลิปเลย มีอยู่ที่โกดังเทพารักษ์เนี่ยเยอะกว่าคือ13 คัน ส่วนบางนามี 4 คันนะครับเลขไมล์โดยเฉลี่ยของเขาน้อยสุดคือ 160,000 แล้วก็มาก แล้วก็อีก10กว่าคันเนี่ยก็ประมาณ200,000นะครับ 200,000 up 200,000 203,000 230,000 240,000ประมาณนี้นะครับมีด้วยกัน13คัน โดยราคาเฉลี่ยคร่าวๆนะผมว่า 200,000 ปลายนะครับ 270,000 280,000ผมก็บอกนี้ทุกคลิปนะไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านแดงนะฮะเป็นแบบนี้นะครับนี่ถ้า 200,000 กว่าก็ถือว่า ราคาสวยนะครับมีด้วยกัน13คันนะครับจากบริษัทเนี่ยDK อะไรสักอย่างนะครับ เนื่องด้วยเวลาถ้าเราไม่ได้มีสติกเกอร์นะครับเราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่ารถมาจากหน่วยงานไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เคยไปถามเขาเขาก็บอกว่าเป็นความลับของทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีสติกเกอร์เราถึงจะรู้นะครับ แล้วก็ ส่วนราคาน่าจะออกผมถามสต็อกแล้วนะครับก็จะออกก่อนสิ้นเดือนนะครับก็มีลูกค้าของผมรออยู่ 2-3 คันเหมือนกันนะครับก็เลือกก่อนก็ได้เลขใบ160,000ครับเลือกที่หลังก็ได้เลขใบ200,000นะสำหรับรถปี20ในกลุ่มนี้นะฮะ รถตู้นะครับรถตู้จาก170คันนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึง80คันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องส่งลอยมูลอีกนะครับแล้วก็ส่งเต็นท์อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาคุยได้ครับเป็นหน้ายาว 2.8 ออโต้นะครับปี 2020 นะครับทั้งล็อตนะล็อตนี้รู้สึกจะเป็น ล้อแม็กนะฮะ ถ้าล็อตไหนเป็นของหน่วยงานอ่ะถ้าล็อตไหนเป็นของหน่วยงานอ่ะจะดีนะครับ แล้วก็นะครับอ่ะไปในเรื่องของราคาบ้างนะครับราคาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปี 20 2.8 ดีเซลนะครับก็จะเป็นราคา 866,000 นะครับอันนี้คือถูกสุดนะแต่หมดแล้วนะครับเรามีอีก5เกรดก็คือนับขึ้นไปนะครับอีก5เกรดแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับก็จะราคา 992,000 แต่หมดแล้วนะครับล็อตที่160คันเขาเห็นราคา 900,000 กว่าเขาก็จองเรียบร้อยแล้วครับเหลือตอนนี้ราคา 1,150,000 ครับนะหรือว่าล้านหมื่นก็มีนะครับล้าน50,000ก็มีนะครับก็ลองดูมันมีด้วยกัน5เกรด5ราคานะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโกดังเทพารักษ์นะครับในวันที่ 28 มกราคมปี 69 นะครับใครสนใจรถที่เป็นมือหนึ่งมือเดียวนะครับรถที่เป็นต้นทางต้นน้ำนะครับเป็นราคาส่งนะครับไม่ต้องมานั่งขอราคากันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นราคาที่เต็นท์ซื้อได้นะครับแล้วก็เต็นท์ก็เอาไปเยอะพอสมควรนะครับก็ครึ่งโกดังนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามาซื้อที่ต้นทางนะครับสภาพที่เห็นถ้ามีริ้วมีรอยนะครับจะมีใบเคลมให้ทุกคันนะครับเอาไปทำรถให้มันเลี่ยมได้ทุกคันนะครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง body ข้างนอกนะครับแล้วก็ส่วนรถมีเกรดชนและไม่ชนนะครับเลือกเอาได้ราคามันแตกต่างกันนะครับมีด้วยกัน5เกรดอย่างที่ผมบอกนะใครสนใจก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ผมนะครับอยากดูรถรุ่นไหนหรือว่า ติดตามผมได้เลยผมมาทำคลิปทุกวันนะครับจะได้รู้ว่าตอนนี้สถานะโกดังเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับในทุกๆวันครับสวัสดีครับ